โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา หนองบัวลำภูเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลนากอก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 151 คน มีบุคลากรทั้งหมด 18 คน บริหารงานโดยนายสมจิตสุภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียน
จุดเน้นที่ 13 โรงเรียนจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี มีคุณภาพ โดยโรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยาได้ดำเนินการดังนี้ โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี โดยเปิดสอนลูกเสือเนตรนารี 3 กอง คือกองลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ และลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ทุกวันพฤหัสบดี เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ มีกิจกรรมเดินทางไกลเข้าค่ายพักแรมปีละ1 ครั้ง นอกจากนั้น โรงเรียนยังมีแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ และมีห้องลูกเสือที่เก็บรวบรวม สื่อ และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ส่วนผู้กำกับที่ยังไม่มีวุฒิทางลูกเสือ โรงเรียนได้ส่งรายชื่อเข้าร่วมอบรม เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป วิสัยทัศน์ลูกเสือโรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา มีการส่งเสริม สนับสนุน การบริหารงาน และการพัฒนาการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ และตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พันธกิจ ลูกเสือโรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา 1. พัฒนาระบบการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ส่งเสริม สนับสนุน การบริหาร และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ลูกเสือเนตรนารี โดยใช้สื่อและนวัตกรรมที่เหมาะสม 3. ส่งเสริมสนับสนุนผู้บังคับบัญชาลูกเสือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 4. นิเทศ ติดตาม ประเมินผล การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เป้าประสงค์ของกิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา 1. โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการ กิจกรรมลูกเสือให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ นำสื่อและนวัตกรรม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีที่เหมาะสม 3. โรงเรียนได้รับการนิเทศ ติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา ได้มีการปฏิบัติงานดังนี้ 1. มีคำสั่งมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบ 2. มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนากิจการลูกเสือเนตรนารี 3. มีโครงสร้างการบริหารงาน กิจการลูกเสือเนตรนารี 4. มีห้องกิจการลูกเสือเนตรนารี พร้อมวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น 5. มีแผนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ตามโครงสร้างหลักสูตรลูกเสือเนตรนารี 6. มีสื่อหรือแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับลูกเสือเนตรนารีภายในโรงเรียน 7. มีการบันทึกรายงานการประชุมกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี 8. มีการเข้าร่วมกิจกรรมทางลูกเสือเนตรนารีกับหน่วยงานอื่น โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา ขอขอบคุณค่ะ